โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ksera นะครับ วันนี้จะมาเล่น Ambessa ตำแหน่ง top lane นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ Diamond 1 Diamond 2ถึง Master นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ Diamond 1เพราะว่าไม่ได้เล่นแล้วโดนลด rank มานะครับ ซึ่ง top lane อีกฝั่งนี่ rank Master นะครับ เป็น มอไฟซึ่งเขากดตัวมาเคาน์เตอร์ผมด้วยนะครับ แต่วันนี้จะมาทำให้ดูว่าทำยังไงถึงจะ ชนะ ตัวที่เขาหยิบมาเคาน์เตอร์เราได้นะครับ แต่ว่าจากที่ผมดูเนี่ย ผมว่าตัวเขาไม่ได้เคาน์เตอร์เราเท่าไหร่ rune ที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับผม ขึ้นไว้ให้ครับ โอเค ซึ่งไอเทมต้นเกมที่ผมออกมาเนี่ย ผมจะออกเป็น Doran Shield นะครับ เพราะว่าต้นเกม มอไฟเนี่ยมี skill poke เราคือ skill Q นะครับ ถ้าเราออก Doran Shield มารับเนี่ย ผม รู้สึกว่า เราจะยืนเลนได้ค่อนข้างง่ายครับผม ยิ่งเรามี Grasp of the Undying อีก อันนี้ผมก็จะเล่นไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยเลยนะครับ อาจจะมีบางช่วงที่พูดน้อยหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผม โอเค พอ wave แรกแล้วก็พยายาม ชก wave แล้วก็ พยายาม Q trade ไปครับ เรามี Grasp of the Undying นะแล้วเราตีได้นิดนึง พยายามหาจังหวะที่เขาพยายามจะเข้ามารัด creep ครับ เราจะได้ตีฟรี เดี๋ยวเขาเลือกที่จะไม่เอา creep โอเค เดี๋ยวเขารอ passive ขึ้นแล้วมา trade กับเรางั้นเรารีบเวล2ก่อน รอ W นี่ครับ E น่าจะดีกว่าเมื่อกี้แต่ว่าไม่เป็นไรอัพ W มาเพราะว่าหวังจะ trade ฟรีนะ เราก็ดัน wave เข้าไปครับ พอเราถ้าเกิดว่าเราดัน2 wave แรกแล้วไวเนี่ยเราพยายามการันตีให้ wave เข้าป้อมครับ แล้วก็เราจะมาวอดลึกได้ โอเควอดวันนี้แล้วนะ โอเคแล้วก็ wave นี้เดี๋ยวผมจะรอ ค่อยๆ slow push นะ ว่ามันจะมีโอกาสที่ wave ถ้า wave เบากลับมาเนี่ยเราจะมีโอกาสมีพื้นที่ฆ่าเขาได้ เดี๋ยวเรามี gap ก็พยายาม trade นิดนึงเอาเลือด ค่อนข้างสวย พยายาม poke ไปแต่ว่าไม่โดนนะ นี่ลีซินเขาเริ่มล่าง เริ่มฝั่งล่างว่าเขามีโอกาสจบฝั่งเรา เดี๋ยวเราก็ปล่อยเขาดันมา เขาพยายาม trade เนี่ยเหมือนที่บอกครับมี Doran Shield เมื่อกี้เราโดนคิวไปก็ไม่เป็นไรเลือดเราจะรีมาแป๊บเดียวก็ เลือดค่อนข้างเยอะแล้วครับ โอเค wave เขาก็จะเบากลับมานะ แล้วก็พยายาม เล็ม creep ไป ให้ wave มันใหญ่เกิน
My steel never dull.
โอเคนี่เรา trade ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เขาปั๊ม ในพลาดนิดนึงนะเพราะจริงๆผมต้องเล็ม creep ไวกว่านี้ โอเคพลาดแล้วทัน โอเคเดี๋ยว wave นี้ผมจะเริ่มดันละ จะ slow push เข้าไปแล้วก็ wave หน้าผมจะรีบเคลียร์แล้วก็รีบกลับบ้านนะ อันนี้เขาน่าจะกลับไปละ
Trust must be earned, but few are ever worthy.
เนี่ย wave รถถังนะเราโดน poke ได้นะครับไม่เป็นไร พยายาม trade คืนแต่ว่าเราโฟกัสที่การเคลียร์ creep นะ
My son, you were a fool.
นี่เพราะเราตั้งใจจะกลับบ้านแล้วก็ teleport กลับมาอยู่แล้วนะ อาจจะไม่ต้อง teleport ก็ได้เดี๋ยวผมดูอีกทีนะ ถ้าเราเคลียร์ไว้แบบนี้ โอเคแบบนี้เราไม่ต้อง teleport ก็ได้ครับ
An enemy has been slain.
ยังมีพอป้อม
Busy?
ชิ้นแรกผมจะออกเป็นอีชิปเลยนะ ว่าใครมีเรื่องที่ผมยังไม่ค่อยมั่นใจมากนะถ้าว่าใครมี item ที่ดีเวลาเจอกับหมอไฟแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมมองเป็นอีชิปแหละเพราะว่าเรา trade สั้นค่อนข้างบ่อย
Daughter grows long.
แล้วก็ wave เขาจะดันมาแล้วที่จะ control ก่อนเลย
Everything is for my family's legacy.
W รับ skill Q เขานะ เดี๋ยวถ้าเขาลึกอย่างเงี้ยผม trade ได้ เพราะว่าผมกลับบ้านออกของมาแล้วนะของผมเยอะกว่าเขาพอสมควร นี่เหมือนเขา trade เยอะเหมือนใกล้หกเลยโอเคผมแฟดไม่ทัน
I fought and won
โอเคอันนี้พลาดไป
countless battles.
ไม่เป็นไร อันนี้เมื่อกี้ผมลืมคิดไปว่าเขาเวลใกล้หกเพราะเขารับ wave เยอะเยอะกว่าเรา อันนี้ผมใช้เรื่องที่จะ teleport ไปกดดันเขาเลยนะพยายามดัน wave เข้าป้อมรัวๆเลยเพราะว่าตรงนี้เขาไม่มี ulti
Strength deepens with sacrifice, and I have given everything.
เราเริ่มตีไม่เข้านะ <laughs> ก็เกาะมา
Through cunning, sweat, and steel, I shaped my fate.
โอเคตอนนี้ผมมาติดแล้วนะ ก็มีโอกาสฆ่าได้ โอเคเขาแฟดไม่เป็นไร เราต้องระวังละเพราะว่าแฟดเขาใกล้มา ให้เราเรียกเพื่อนมาคอได้นะ โอเคแต่ว่าเพื่อนเอา ไว้กลับไม่เป็นไร
I have known
ถ้าเพื่อนเอา ไว้กลับเรารีบเคลียร์แบบนี้เลยเราจะได้ top prio นะ
My grandfather
โอเคเขา tele เขาน่าจะกลับบ้าน
What I am owed.
โอ้ยลีซินเวล5อยู่เลยนะ ตรงนี้เรามาได้นะ เราเล่นเพื่อนก่อนได้
An enemy has been slain.
พอไฟเขามี ulti นะเพราะงั้นเราต้องลองนิดนึงโอเคพูดไปไม่ได้นะครับ
My
โอเคแต่ว่าลีซินเขาเวล5นะเขาเลยไม่กล้าเล่น โอเคตรงนี้เรากลับเลยได้ไหมจริงๆเรากลับเลยก็ได้แต่ว่าผมอยากดันมากกว่าเพราะเขาไม่มี teleport ได้เพจหนึ่งด้วย ผมจะตีให้วอยกลับออกแล้วก็ warp เลยนะไม่รู้ทันหรือเปล่าเพราะว่าลีซินอยู่นี่ น่าทันนะ เดี๋ยวไม่ทันผมน่าจะตายแล้ว เก็บไม่เป็นไรถ้าเรารู้ว่าเราตายเรา trade kill ให้คนในเลน โอเคได้ลีซินไม่เป็นไร
Enemy killing spree.
Distractions create wounds that never close. My children are worth
โอเคตัวนี้มอไฟเขาจะไปช่วยมังกรนะเพราะงั้นเราดันสู้เลย จริงตรงนี้ผมว่าเขายังไม่ควรไปนะเพราะ teleport เขายังไม่ขึ้นเลย โอเคเดี๋ยวไม่รีบตีนะ เดี๋ยวปล่อยให้ creep โดน deny ไป
There is no greater motivation
Has destroyed a turret.
โอเค เดี๋ยวเขามีตัดเลือดเรา trade สั้นนิดนึงได้ เฮ้ยมีคนมาหรือเปล่าเนี่ยละ นี่เราไม่ค่อยดีจริงเรา โอเคอะไรว่ายังต้องมีคนมา ไม่เป็นไรตรงนี้เราน่าจะสวนได้ โอเค ถ้าเราหลบ skill ได้หมดน่าจะฆ่าได้ครับ ตรงนี้ไม่เสียนะ โอเคครับแฟดตามไม่เป็นไร โอเคนะเราได้ป้อม first turret ด้วยแล้วก็ได้ trade kill มา kill หนึ่งแถมได้แฟดซินได้อีก ตอนนี้เลนมอไฟเขาพังไปแล้วเขาก็เลยพยายามเดิน roam ซึ่งเราไม่ต้องสนใจเรา
Too far.
รอ tele อย่างเดียว ตอนนี้เรามี teleport แล้ว
I will not lose my daughter.
เราก็เคลียร์ไปครับ เคลียร์เพื่อพร้อม teleport ตลอดโอเคแล้วนี้ผมเห็นว่าแคลรี่ลึกเดี๋ยวผม tele ไปเลย โอเคเซนหน้า W ไปแล้วนะ ไม่ได้
The world ablaze.
อุ้ยโอเคเพื่อนเราเอาให้ได้ ก็โอเคเลยครับ พอไฟเขาลึกน่าจะตายแล้วถ้าเขาไม่ติดเนี่ย เดี๋ยวเราพยายามไปจอยไฟกับเพื่อนนะ ไฟเอา teleport นะ อันนี้เรื่องของเราค่อนข้างนำนิดหนึ่งเราก็เลยพยายามหาเล่นกับเพื่อนได้นะ เจอลีซินตรงนี้ สั้นไป เจอลีซินเขาเสร็จพลาดเตะพลาดนะ เพื่อนเรามา เฮ้ยโอ้โหติดโล่ลีซินนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราเล่นเราได้เท่านี้เราก็เล่นเท่านี้ครับไม่ต้องเปลี่ยน ที่เหลือให้เพื่อนทำไป ผมได้รับเว็บนี้ได้ไม่ได้มีใครไป
No enemy or ally could stand in my way.
เฮ้ยเวฟไม่เข้าป้อมอันนี้ ไม่รู้จะตายเหมือนช็อตแรกไหมนะเพราะว่าค่อนข้างหิว creep เลย ค่อนข้างหิวเลย ไปตีทีนึงด้วยหิวป้อมด้วย
Will live to see tomorrow.
เดี๋ยวรีบไปครับเราจะไม่ warp ขี้เกียจแล้วนะเราจะ warp safe นิดนึง ครับเพราะว่า W ไว้3ขั้นก่อนเพราะว่าต้นเกมผมอยากได้ตัวพุท W แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่ม up E นำละ up E ตามละ นี่เพื่อนได้มาก่อนแล้วเราไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปแล้วนะเราแค่ดันพอละ หมอไฟยังไม่มี teleport ด้วยนี่ผมเห็นหมอไฟโผล่ด้านล่าง โอเคมันได้ป้อม ซึ่งเกมนี้แหละมันควรจะโฟกัสป้อมเยอะๆนะครับเพราะว่าป้อมเนี่ยได้เงินเยอะมาก ยิ่งได้ป้อม tier 2เนี่ยมันจะเปิดพื้นที่เล่นให้เราเยอะด้วย
Your team has destroyed
โอเคได้ป้อมไปนี่ฝั่งเขามีตัดเลือดมีกล้องโอ้โหค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นผมจะพยายามไม่สู้หมอไฟแล้ว แต่ว่าเหมือนเขาจะเอาสู้เราแหละ โอเค ไม่ได้หาโอกาส
Killing spree.
โอเครอดนะ
Your team has destroyed a turret.
โอเค อันนี้อีก1นาทีธนาคารจะเกิดนะครับซึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมนะเราก็ดันบนไป โอเคแต่จริงๆตรงนี้ผมมองว่าไม่ต้องเราจริงเราไม่ต้องรีบเคลียร์ก็ได้ เรา slow push ไปก็ได้ แล้วเรา tele แต่อันนี้ไม่เป็นไรครับ เนี่ยพอเรารีบเคลียร์เราแบบ ตัวเราอยู่ในตำแหน่งที่ลึกเกินไปนิดนึง ตอนนี้เราเซนหน้าเขาเหมือนล่อมากกว่านะ เขาน่าจะล่อผมเลยไม่ได้ตีเปิดนะ ซึ่งเราไม่ต้องรีบเล่นด้วยเพราะว่าธนาคารกำลังจะเกิดเรารอจอยไฟธนาคารก็พอละ
Death since I was a child. My grandfather
นี่ผมพยายามชิดซ้ายไว้เผื่อมอไฟเขาพยายามจะโหม่งนะ คือยังไงเราถ้าเขาจะฆ่าเราต้องโผล่สองคนเนี่ย แล้วก็ถ้าเขาโผล่สองคนก็เป็นโอกาสให้เพื่อนเอาอัตคารครับ อันนี้มันจะเป็นแบบ cross map ของเรานิดนึงนะ แบบเราพยายามดึงคนโอเคอยู่นี่3เลยน่าจะ3โอเคอันนี้ผมก็พยายามหนีให้รอดนะ โอ้4เลย น่าจะไม่รอดละแต่เราพยายามเอาให้เยอะที่สุดอะ ไปเกือบได้นะ
Unstoppable.
นี่เขาต้องฆ่าเราถึง4คนเลยนะมี ulti เคทลินมาซูมด้วย อันเนี้ย4 ulti เลย เอ้ย3 ulti เลย เดี๋ยวมังกรใกล้เกิดแล้วผมจะรีบเคลียร์เลย เดี๋ยวแล้วเรามีโอกาส tele ลงก่อน เฮ้ยโอเคพารถถังไปไม่เป็นไร เราอาจจะ tele ตรงนี้ได้นะ โอเคเราเห็นว่าซินด้าเขาอยู่ไกลนะตรงนี้เราหาเล่นได้ โอเคซินด้าเข้าไปกันบนนะเดี๋ยวเราขึ้นมาด้านหลังเลย โอเค ค้ำให้เพื่อนนะ เดี๋ยวพอหมดไฟแล้วไม่มีอะไรเราก็ ไปเหมือนเดิมครับไปทำบนของเรา
Legendary.
ก็จริงๆตรงนี้อาจจะรอปิดเกมเลยก็ได้เพราะซินด้าเขาพลาด อาจจะเข้าไฟเลยดีกว่าโอเคเขาอยู่บน2คนด้วยครับ ตรงนี้น่าจะปิดได้ละ ไฟน่าจะตายไหม อุ้ยโอเคผมติดพลาดไม่เป็นไร
Dominating. Rampage.
โอ้ย โอเค ฝั่งเขาน่าจะโยนแล้วนะเพราะเขาไม่กลับมากันบ้านแล้ว
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
โอเค เรียบร้อยครับก็จบไปแล้วนะครับกับสำหรับ gameplay Ambessa Top Lane ใน rank Diamond Master นะครับ ซึ่งนี่นะครับเราก็จะให้เห็นว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบกทีม score kill เยอะทุกตาแต่เราก็มีส่วนช่วยในการทำให้ทีมเราชนะนะครับผมก็ใครอยากให้เล่นตัวอะไรต่อไปตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ